B-KING สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ B-KING ได้รับฉายาว่าเป็นแรปเปอร์ฝีปากกล้าแห่งวงการฮิปฮอปของเมืองไทยเลย
นี่
ช่วงนี้มีผลงานใหม่อะไรมาให้เราได้ฟังกันครับ
ปี สองพันสิบ นี้นะครับ ก็ปล่อยซิงเกิลแรกนะครับ ชื่อเพลงว่าน่าดูนะครับ เป็นเอ่อออกแนวเรเก้ฮิปฮอปเรเก้แรปว่าง่ายๆนะครับ
ครับ
เป็นคนที่ร้องเพลงแรปอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อยากจะปล่อยเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศร้อนๆนี้ก็น่าจะฟังเพลงอะไรสบายๆ
อืม ครับ
เป็นจังหวะเรเก้ซิงเกิลแรกก็เลยเป็นเรเก้แรปเลยปล่อยออกมาก่อน
ครับ อืมแตกต่างจากเรกเก้ทั่วไปหรือว่าแตกต่างจากเพลงแรปทั่วไปยังไงครับ ในสไตล์ของคุณ B-KING เนี่ยครับ
เรเก้ทั่วไปสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพลงช้าหรือช้าเกินไปเลยบางคนก็เร็วหรือเป็นสกาก็ใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับ
อืม ครับ
ผมอยู่กลางๆฮะ
<laughs> กลางๆ
เป็นอะไรที่ธรรมดา เพราะว่าผมรู้สึกว่าทำอะไรที่ธรรมดาธรรมดาบ้างเถอะ
ครับ
อืมนี่เรียกว่าเป็นแนวเพลงเฉพาะของ B-KING เลยเป็นเรเก้ที่เป็นเรเก้ B-KING สไตล์เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะอันนี้
หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เพลงแช่ง เพลงโอโน
อืม ครับ
จนมาถึงเอ่อผ่านมามี Yes One Day ทำให้พี่เจ แล้วก็มาเพลงน่าดู
ครับ
ถึงซิงเกิลของตัวเองก็คิดว่าสะสมไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรครับ ก็เลยทำมันออกมาชัดแล้วก็ตรงกับตัวที่
อืม
มีแนวทางที่
รู้
คิดว่ามากที่สุด
ชัดเจน
รู้แล้วว่าชอบอะไรคือชอบผู้หญิงของคนอื่น
นะ
ใช่ไหมครับ
ไปนะ
อันนั้น อันนั้นคือเนื้อหาในเพลงน่าดูนะครับ
เอ่อ <laughs>
คือเขาชอบผู้หญิงของคนอื่นจริงนะฮะ
คือ
อันนี้ยังไงฮะ ที่มาของเพลงนี้ครับ
คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กจะเปรียบเทียบรองเท้าเอ๊ะเพื่อนสวยกว่าเกมเขาสนุกกว่า
อืม
เอ๊ะรถเขาดีกว่าแม่เขาใจดีกว่าโตมามีแฟนก็มองเอ๊ะทำไมเขาสวยกว่าแฟนเราของที่คนอื่นเลือกแล้วย่อมสวยกว่าของเราเสมอ
ครับ
ซะงั้น
<laughs>
แปลกฮะผมก็เลยลองลองลองเขียนเขียนเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับจริงๆแล้วมันเป็นความในใจที่ไม่สามารถจะไปพูดให้ใครได้ยินได้
ครับ อืม
ก็เลยปล่อยผ่านเป็นเพลง
มาระบายเป็นบทเพ
ครับ
ครับผมฝากออก
ลง
อ่า
มาฝากออกมา
น่าจะโดนใจหลาย
ครับ
ๆ คนเลยนะคะ
หวังว่าครับ
ครับผม ที่เห็นนี่คือมิวสิกวิดีโอใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ร้อนๆเลยเพิ่งตัดเสร็จเลยครับ
ฮะ ก็ก็ โอเคครับ
โอ้โหร้อนจริง
ติดตามผลงานของคุณ B-KING ได้นะครับ ตอนนี้ทางคลื่นวิทยุทั่วไปนะครับแล้วก็ติดตามผลงานได้ทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันที่
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เอ่อ i ขีด rap ขีด u dot com นะครับคือว่าง่ายคือ I rap you อะครับคล้ายๆ
ๆ I rap you
I love
I rap you
I rap you
rap you
มาก
I rap you ล่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณ
เอา
B-KING นะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆนะคะ
ค่ะ
จาก Morgan Top Shop Top Man แล้วก็ Tough ค่ะ
ครับผม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับสีสันบันเทิงสดนะครับ เราสามคนและคุณ B-KING และทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ